นกอะไรที่ติด
นกป่าครับผม
นกเขาเหรอ
ครับ นกเขา
เป็นแล้วเหรอนี่เป็นแล้วฮะ
อันนี้อันนี้นกต่อวะล่อ
นกต่อ
อันนี้นกป่า
นกป่า
<laughs>
อืม
จัดให้แล้วครับผมเจ้าทองเอกครับผมแต้มสองครับ จัดให้แล้วครับผม เขามาบกคู่ครับ พันจังไหนเนาะ น่าจะเป็นตัวเมียครับผม ขอมาบกคู่ครับ ตามมึงครับผม ผมว่าผมมีเสียงเลยครับผม ผมสงสัยเป็นตัวเมียครับ นี่ครับ แต้มสองครับผมของเศร้านี่ครับ ตัวเมียครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ติดตามมึงไม่สามครับผม